ครับก็ขอกราบสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมก็ได้เดินทางมาอยู่ที่นะครับวัดหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ท่านเห็นอยู่ด้านหลังผมในขณะนี้นะครับวัดหลวงพ่อทวดแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่นะครับตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นองค์หลวงพ่อทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ท่านเห็นนะครับอยู่ด้านหลังผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศภายในวัดนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับพร้อมสักการะกราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกับหลวงพ่อทวดไปด้วยกันเดี๋ยวผมพาไปชมบรรยากาศนะครับภายในบริเวณวัดกันครับนะครับตอนนี้ผมก็จะพาเดินชมนะครับบรรยากาศนะครับภายในบริเวณวัดแห่งนี้นะครับที่นะครับวัดหลวงพ่อทวด ที่ตั้งอยู่ บริเวณเขาใหญ่นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับวันนี้ ได้เดินทางมานะครับสักการะกราบไหว้ขอพรนะครับหลวงพ่อทวดเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตครอบครัวนะครับและก็ แฟนเพจของผมด้วยนะครับรวมถึงรวมถึงนะครับรวมถึงแฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube ผมด้วย นะครับส่วนที่ผมกำลังเดินไปนะครับผมกำลัง นะครับในส่วนของนะครับพื้นที่ตรงนี้ นะครับผมกำลังเดินเข้ามานะครับคือองค์พระพรหมประทานพรนะครับสำหรับใครที่ศรัทธานะครับในองค์พระพรหมก็สามารถมากราบไหว้ขอพรได้นะครับอยู่ในบริเวณวัดหลวงพ่อทวดนะครับองค์พระพรหมประทานพรนะครับ ใครที่เคารพศรัทธาก็สามารถเดินทางมากราบไหว้ขอพรได้นะครับส่วนต่อไปผมก็จะพาเข้าไปดูในส่วนของเต็นท์นะครับไอ้ไข่นะครับ นะครับในส่วนของเต็นท์ที่ผมนั่งอยู่นี้นะครับก็จะเป็นที่นะครับประดิษฐานของรูปปั้นไอ้ไข่นะครับใครที่เดินทางมาที่วัดหลวงพ่อทวดแห่งนี้นะครับก็เข้ามาสักการะกราบไหว้นะครับไอ้ไข่เพื่อขอพรนะครับโชคลาภวาสนาต่างๆนะครับใครที่ชอบเสี่ยงดวงนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามานะครับกราบไหว้ขอพรไอ้ไข่นะครับในสถานที่หรือเต็นท์แห่งนี้ได้นะครับ หลังจากนะครับสักการะกราบไหว้ไอ้ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับที่อยู่ในเต็นท์นะครับผมก็เดินทางออกมาด้านนอกนะครับก็นี่นะครับก็จะถ่ายทำบรรยากาศนะครับนี่คือ องค์หลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับที่ตั้งอยู่ที่ ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับสถานที่แห่งนี้ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครมากนักนะครับใครที่เดินทางผ่านไปผ่านมานะครับก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับของอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับ นะครับหลังจากนะครับ เที่ยวชมนะครับภายในบริเวณวัด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับผมก็จะพา เอฟ ซี ของกับผมทุกท่านนะครับเข้าไปเที่ยวชมนะครับสวนสัมปยะนะครับเป็นสวนดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่สวยงามมากนะครับ นะครับขณะนี้ผมก็กำลังเดินทางเข้าไปภายในสวนนะครับ กดเจลล้างมือนะครับเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับตามมาตรการนะครับป้องกันโควิด สิบเก้า ของสถานที่แห่งนี้นะครับ นี่นะครับภายใน บรรยากาศนะครับของสวนสัมปยะนะครับมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับที่สวยงามมากนะครับทุกซอกทุกมุมภายในสวนแห่งนี้นะครับ เอฟ ซี ของผมทุกท่านนะครับใครที่เดินทางไปเที่ยวนะครับณวัดแห่งนี้สามารถนั่งถ่ายรูปนะครับตามมุมต่างๆนะครับเพื่อเป็นที่ระลึกได้นะครับวิวสวยงามมากนะครับถ่ายจากนะครับภายในสวนออกไปสู่ด้านนอกนะครับซึ่งเห็น องค์หลวงพ่อทวดที่สวยงามมากนะครับสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะครับสถานที่แห่งนี้นะครับวัดหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับ ครับสำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับก็เป็นสวนสัมปยะนะครับมีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่สวยงามมาก สามารถเข้ามาถ่ายภาพนะครับเพื่อไว้เป็นที่ระลึกได้นะครับว่าได้มาสถานที่แห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้คือวัดหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับที่ตั้งอยู่บนตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้นะครับบรรยากาศต่างๆนะครับภายในวัดพร้อมสักการะกราบไหว้หลวงพ่อทวดนะครับก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับทริปต่อไปนะครับผมจะไปที่ไหนฝากแฟนเพจสายเที่ยวสายบุญทั่วไทยรวมถึง แฟนๆที่ติดตามช่อง YouTube คนดวงดีทำดีเพื่อสังคมกดไลค์กดแชร์เพจและช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับสำหรับทริปหน้าจะเป็นที่ไหนคอยติดตามเพจและช่อง YouTube ได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอกราบ ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ